สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเมย์จะมารีวิวการใช้เครื่องเจาะระดับน้ำตาลในเลือดกันนะคะ ลูกค้าหลายท่านถามเข้ามาเยอะมากๆถึงวิธีการใช้ วันนี้เมย์จะมาสอนวิธีการใช้เครื่องเจาะระดับน้ำตาลในเลือดง่าย ๆ กันค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราใส่ถ่านที่ทางร้านแถมให้ได้เลยนะคะ หลังจากใส่ถ่านเครื่องมันจะดังเสียงตีดหนึ่งครั้ง แสดงว่าเครื่องทำงานปกติ ไม่ต้องตกใจนะคะกดเปิดแล้วไม่มีอะไรขึ้น เครื่องจะไม่ทำงานจนกว่าเราจะเสียบแผ่นเข้าที่ตัวเครื่อง หลังจากที่ใส่ถ่านไปแล้ว เราจะเสียบแผ่นเข้าที่ตัวเครื่องนะ เข้าไปให้สุดเลยนะคะ พอเราเสียบแผ่นเครื่องถึงจะทำงาน ในกรณีนี้คือเครื่องทำงานปกติ จากนั้นเรามาเสียบเข็มกันปลดออกมาแบบนี้นะคะ หมุนเข็มเสียบเข้าไปค่ะ ระวังเข็มทิ่มนิ้วนะ แล้วก็หมุนปิดค่ะ ปรับระดับผู้ใหญ่นะคะ แนะนำให้ปรับ สี่ถึงห้า เมย์จะปรับ สี่ นะคะ เราจะทำความสะอาดนิ้วมือด้วยสำลีแอลกอฮอล์นะคะ รอให้แอลกอฮอล์แห้งในระหว่างรอเราดึงตูดรอได้นะคะ ดึงหนึ่งครั้งแบบนี้ แล้วก็กดนี่นะคะ จะมีปุ่มกดตรงนี้กดลงไปเลย มีลูกค้าหลายท่านใส่เลือดแบบผิดวิธีนะคะ วิธีที่ถูกคือเราจะวางเครื่องนะคะ ใต้หยดเลือดตรงนี้ให้หยดเลือดตรงกับช่องที่ใส่เลือดนะคะ เลือดมันจะดูดเข้าเครื่องพอดีนะเกินช่องที่ใส่เลือดนะรอประมาณสิบวินาทีนะคะ เครื่องก็จะทำการอ่านค่าค่ะ จะเห็นว่าระดับน้ำตาลในเลือดเมย์นะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เพราะว่าเมื่อกี้เมย์เพิ่งกินขนมหวานไปนะคะ แล้วก็กินข้าวไปแล้ว ใครอยากได้ความแม่นยำแนะนำให้งดน้ำงดอาหาร แปด ชั่วโมง หรือว่าเจาะตอนเช้าก่อนทานอาหารนะคะ ทั้งหมดนี้ร้านจัดโปรโมชั่นพิเศษจากราคาปกติ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น นอกจากนั้นยังไม่พอ หนึ่งร้อย ท่านแรกเราจัดส่งทั้งด่วนและเก็บเงินปลายทางไปให้ฟรีๆเลยค่ะสำหรับท่านไหนสนใจรีบแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรใต้คลิปวิดีโอนี้หรือหาน้องแอดมินได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ